แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำดินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีพฤษภจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีพฤษภก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีพฤษภเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ Death เจ็ดเหรียญ The Fool แปดไม้เท้า สองดาบ Knight of Swords Ace of Pentacles สองไม้เท้า Ace of Swords และห้าเหรียญค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดใหม่ เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดี สิ่งที่ร้ายแรงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการลงทุน มีการได้รับรางวัลตอบแทน ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะเป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แม้ว่าจะมีการเสี่ยงอันตราย แต่ว่าไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน คุณก็อยากขอลองค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีข่าวสาร มีการติดต่อสื่อสารจากทางไกล หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะอดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีลักษณะจนมุมขยับตัวไม่ได้ เลือกไม่ได้ ว่าจะต้องทำอย่างไร หรือตัดสินใจไม่ได้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีการต่อสู้ฝ่าฟัน คุณจะต้องออกแรงค่อนข้างเยอะ ต้องเหนื่อย ต้องสู้ จึงจะได้สิ่งที่ต้องการค่ะความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการสร้างเงินทอง สร้างความสำเร็จ คุณมีความสามารถที่จะสร้างความมั่นคงค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีการวางแผนต่างๆในอนาคต ด้วยความกล้าหาญ คุณกล้าที่จะก้าวออกไปยังโลกอันไม่คุ้นเคยค่ะ
คุณอยากที่จะมีความสำเร็จ มีจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ มีคนยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ บอกถึงว่าคุณมีปัญหาทางการเงิน มีการแยกจากกัน มีความลำบาก คุณช่วยคนอื่นไม่ได้ และคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยคุณเช่นกันค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีพฤษภลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ราศีมิถุนค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย